ความสามารถของผึ้งทั้ง ห้า ตัวที่เข้ามาในอัปเดตใหม่นะครับ จะมีความสามารถอะไรบ้างปะแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ ขออนุญาตเปิดก่อนเผื่อผมจะได้ราชนีควีนกับเขาบ้างนะ หนึ่งสองสามเฮิบตัวใหญ่ๆป้าบนี่ไงธรรมดาสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้มีโอกาสได้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตัวเกลือนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกความสามารถไปทีละตัวเลยละกันนะ ราชนีไหมราชนีไหม เดี๋ยวนะ อีกแล้ว ซึ่งแน่นอนครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มกันยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนสำหรับวิธีการหาไข่ผึ้งนะครับก็แน่นอนครับเรามาตรงที่อีเวนต์ตรงกลางนะครับกดหัวข้อที่สองเพื่อเข้าสู่ร้านค้านะก็จะมีไข่ผึ้งตรงนี้ราคาขายของเขาเนี่ยอยู่ที่สิบแปดโหลน้ำผึ้งซึ่งค่อนข้างถูกครับขายถูกก็จริงแต่ว่ากว่าจะมาขายเนี่ยนานเหลือเกินนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของผึ้งตัวแรกนะครับเรียกได้ว่าผึ้งแบบผึ้งเลยผึ้งธรรมดานะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะทุกคนทุกๆยี่สิบสี่นาทีนะครับเขาจะบินไปยังที่ผลไม้ของเรานะครับหรือผลผลิตเนี่ยแล้วก็ทำการให้เกิดกลายพันธุ์นะทุกคนเป็นแบบเกสรอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผึ้งตัวแรกนะทุกคนสำหรับตัวที่สองนะเป็นผึ้งที่เป็นแบบน้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้งผึ้งอ่ะทุกคน <laughs> โอเค honey bee นะทุกคนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาบอกว่าทุกๆยี่สิบนาทีเนี่ยแมลงนะครับแมลงวันไม่ใช่แมลงวันอันนี้แปลมาก็อาจจะแปลกๆก็คือผึ้งของเราเนี่ยจะบินไปหาผลไม้ใกล้เคียงนะทุกคนแล้วก็ผสมเกสรเหมือนกันเลยแต่ว่าเขาจะแบบผสมได้ไวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผสมได้ไวที่สุดครับทุกคนมากันที่ตัวต่อไปครับเป็นผึ้งปลอมก็คือเป็นหมีผึ้งเป็นหมีที่ใส่ผึ้งเรียกได้ว่าเนียนเนียนเข้ารังมานะทุกคนซึ่งสำหรับผึ้งหมีหรือหมีผึ้งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาไม่สามารถผสมเกสรให้ได้นะเนื่องจากเขาเป็นผึ้งปลอมนั่นแหละทุกคนก็คือเขาเป็นหมีทุกๆยี่สิบห้านาทีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพืชเนี่ยให้เป็นแบบเคลือบน้ำผึ้งสถานะแบบน้ำผึ้งอ่ะฮันนี่นะทุกคนซึ่งขายได้แพงไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะมากันที่ตัวต่อไปครับผึ้งสีขาวมีลายสีชมพูต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันสำหรับความสามารถของผึ้งตัวนี้ถ้าตามที่เว็บเขาแปลเนี่ยต้องบอกว่าผึ้งกีบนะทุกคนเป็นผึ้งดอกไม้ละกันนะครับเป็นระดับตำนานทุกๆยี่สิบสี่นาทีเนี่ยเขาจะสามารถผสมเกสรได้เหมือนกันครับแต่เขาก็มีความสามารถเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งความสามารถก็คือมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นประเภทดอกไม้นะทุกคนนะครับจะแบบจะยังคงอยู่นะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวนะทุกคนซึ่งแน่นอนทุกคนสำหรับผลผลิตประเภทดอกไม้เนี่ยก็จะมีอันนี้นะทุกคนแล้วก็มีอันนี้นะครับเวลาเราเก็บเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่นะแต่อันนี้คือไม่ติดโอกาสติด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่าติดได้บ่อยได้ง่ายไหมอ่ะผมลองเก็บรัวๆแต่ผมก็ติดหลายครั้งแล้วนะแต่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็ยังไม่ติดเลยนะครับคือถ้าเขาติดเนี่ยเขาจะขึ้นเลยว่าแบบ lucky bonus อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนประเภทดอกไม้นะอันนี้ก็ไม่ติดนะแต่ถ้าไปเป็นพวก ผลไม้องุ่นอะไรเงี้ยไม่ได้นะทุกคนและสำหรับตัวสุดท้ายครับราชินีผึ้งนี่โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะทุกคนแน่นอนครับถ้าใครอยากได้ตัวนี้แบบง่ายๆเนี่ยก็สามารถมาที่ร้านกาวิปช็อปได้เลยนะครับตอนนี้มีจำหน่ายราชินีผึ้งแล้วนอกจากราชินีผึ้งเนี่ยยังมี ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี ไก่หรือจะกล่องสุ่มหรือจะเป็นไอเทมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกดให้มาดูหัวข้อสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับนี่ครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีเซตแบบ combo ด้วยนะและส่วนสำหรับใครที่แบบอยากประหยัดงบก็ต้องมาสุ่มกล่องกันสักหน่อยนะทุกคนไม่มีเกลือแน่นอนการันตีเงิน สี่ บี ขึ้นไปโอกาสได้แมงปอหรือแรคคูนเนี่ยหนึ่งในห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนเรียกได้ว่ามาร้านเดียวครบจบทุกวงการครับทุกคนมีหมดนะครับขอให้ map นั้นมีกิฟได้ซื้อสินค้าเสร็จแล้วทักเพจกาวิปช็อปเพื่อรับของได้เลยสำหรับ skill ของผึ้งราชินีนะครับทุกๆยี่สิบห้านาทีเนี่ยก็จะทำให้ผลไม้ใกล้เคียงนะครับติดเป็นแบบเกสรความสามารถเหมือนผึ้งทั่วไปครับแต่ว่าที่ไม่เหมือนกับผึ้งทั่วไปเนี่ยก็คือทุกๆสามสิบนาทีนะครับจะสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อ reset cooldown สมมุติว่าทุกคนเนี่ยมี raccoon อยู่แล้วใช่ไหมครับ cooldown การขโมยของ raccoon เนี่ยอาจจะอยู่ที่สิบสี่นาทีนะทุกคนแต่ถ้าเรามีผึ้งตัวนี้เนี่ยและผึ้งเขาแบบว่าใช้ skill ใส่ raccoon เนี่ย raccoon เนี่ยก็จะสามารถ reset skill ซึ่งขโมยได้แบบต่อเนื่องเลยนะทุกคนนี่เป็นไงนะครับต้องบอกว่าก็ไม่ธรรมดานะครับอนาคตอาจจะมีตัวไหนที่โกงๆแล้วแบบเป็นแบบใช้ความสามารถเป็นแบบชั่วโมงหนึ่งเจอผึ้ง reset ก็หายเลยนะชั่วโมงนั้นนะและนี่ก็คือความสามารถของผึ้งทั้งห้าตัวเอ๊ะไม่ใช่สี่ต้องบอกว่าผึ้งทั้งสี่ตัวเพราะว่ามีเนียนหนึ่งตัวก็คือหมีผึ้งนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอันนี้แถมให้นิดนึงละกันนะสำหรับวิธีการผลิตน้ำผึ้งยังไงแบบให้คุ้มค่าให้คุ้มหน่อยผมก็แนะนำเป็นต้นมะม่วงเพราะมะม่วงเนี่ยต้องบอกว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยเฉลี่ยเกินแบบสิบกิโลหมดเลยนะและเขาแบบผลผลิตเยอะมากและถ้าทุกคนมีผึ้งเนี่ยนะครับแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค ได้เลยเดี๋ยวใครเอาอันนี้มาปักให้ผมเนี่ยไม่รู้ใครนะแต่ขอบคุณมากมะม่วงเนี่ยผลผลิตเยอะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะครับซึ่งแน่นอนเราเก็บเม็ดเดียวเราก็สามารถแบบผลิตได้เลยอันนี้คือดีมากนะสำหรับใครที่แบบเอ้ยผมไม่รู้จะปลูกยังไงให้คุ้มดีสำหรับการผลิตน้ำผึ้งแนะนำเป็นต้นมะม่วงนะครับ mango แล้วก็ เอ เอฟ เค รอเลยดูทุกคนเป็นไงครับเต็มเลยนะเรียกได้ว่าติดหมดนะครับเห็นไหมครับโหต้องบอกว่าถ้าผมเก็บเนี่ยมีสี่ห้าร้อยโหลน้ำผึ้งเลยนะซึ่งเหลือๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปครับทุกคนขออนุญาตอวดบ้านเลยละกันนะและนี่ก็คือบ้านที่ผมใช้เวลาสร้างก็เรียกว่าก็นานเหมือนกันนะตอนนั้นก็ stream แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะไม่มีในหัวด้วยความจริงเนี่ยอยากสร้างต่อแต่ว่าจะเต็มแล้วครับตอนนี้คือผมขยายไปเก้าสิบห้าแล้วนะคือวางไปเก้าสิบสามแล้วครับแต่ถ้าจะให้ผมขยายเนี่ยต้องบอกว่าใช้เงินถึง สิบหก บี ทุกคนและขยายมาเนี่ยได้เพิ่มห้าช่องเพราะฉะนั้นต้องใช้เงินเยอะมากถ้าใครมีผลไม้รวยๆก็สนับสนุนได้นะเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยต่อเติมบ้านโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึงนะครับสำหรับบ้านของผมเนี่ย เมื่อเดินเข้ามานะอันนี้เป็นโซนเรียกได้ว่าเป็นแบบกินข้าวแล้วกันนะเป็นแบบแคมป์กินข้าวข้างหน้านะทุกคน ถัดมาเนี่ยก็จะมีแบบที่นั่งพักนะ บ้านผมเนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งสองทางนะทุกคนนะครับหน้าบ้านนะ มีน้ำพุผึ้งด้วยนี่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในครับ เมื่อเข้ามาข้างในเนี่ยทางมุมขวามือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำครับทุกคนนี่ นะครับเข้ามาก็จะมีแบบกระจกนะ มีแจกันตกแต่งชั้นวางมีอ่างครับผมนี่เป็นไงทุกคนอาจจะแคบนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ถือว่าเหลือๆครับสำหรับห้องน้ำถัดมาครับผมก็จะเป็นแบบห้องนั่งเล่นนะครับเอาไว้นั่งอ่านหนังสือดูทีวี หรือจะเป็นดูของสะสมนะครับของรางวัลต่างๆเป็นไงทุกคนอันนี้อุ้ยตกใจน้องหมามายืนมองนะครับเข้ามาก็จะมีนั่งตรงนี้ และแน่นอนครับผมเดินออกมาตรงนี้ก็ออกได้เหมือนกันทางนี้ และทุกคนอาจจะถามว่า เอ้ย และข้างบนเนี่ยขึ้นยังไงเนี่ยสำหรับทางขึ้นก็จะขึ้นตรงนี้นะ อาจจะแบบงงๆหน่อยนะทุกคนเนี่ยครับสามารถที่จะกระโดดขึ้นเลยก็ได้ หรือจะปีนตรงนี้ แน่นอนว่ายังต่อเติมไม่เสร็จแต่ก็ได้แล้ว อารมณ์เหมือนแบบด่านฟ้าตอนนี้ feel แบบด่านฟ้าไปก่อน อนาคตเนี่ยก็น่าจะแบบอยากต่อเติม ไม่รู้ว่าจะทุบกำแพงแล้วก็มาต่อตรงนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมยังไม่สามารถต่อเติมได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมระเบียงนี่สามารถนั่งได้นะ นั่งตรงนี้ได้ครับทุกคน อันนี้ให้กี่แต้มครับทุกคนยังไงก็จัดมาคนละหนึ่งไลค์แล้วกันแล้วก็หนึ่ง subscribe นะครับโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรมาแชร์อีกก็ เดี๋ยวจะมาบอกละกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย ขอบคุณมากครับผม